สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆผู้น่ารักทุกคน วันนี้มาเจอกับคุณครูแป๊ะเหมือนเดิม เป็นยังไงมั่งคะเด็กๆอยู่บ้าน เป็นเด็กดีหรือเปล่า ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานหรือเปล่าคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องหน่วยโตไปไม่โกงในเรื่องความซื่อสัตย์เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมพร้อมๆกันและเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ไปเลยค่ะ
เรื่อง ความซื่อสัตย์ เด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าความซื่อสัตย์ต้องทำยังไงบ้าง วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างของความซื่อสัตย์มาให้เด็กๆเรียนกันนะคะ สมมุติว่าเด็กๆเดินไปเจอสิ่งของของคนอื่นหล่นอยู่บนพื้น เด็กๆเก็บมาเป็นของตัวเองได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ถ้าเราเจอสิ่งของต่างๆที่ไม่ใช่ของเราตกอยู่ เราต้องรีบนำไปคืนให้เจ้าของนะคะ ถ้าเพื่อนมีสิ่งของบางอย่างหรือของเล่นที่เด็กๆอยากได้ เด็กๆไปแย่งเพื่อนมาเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ถ้าเพื่อนยังไม่อนุญาต เราห้ามหยิบสิ่งของนั้นๆมาเป็นของเรานะคะ เวลาที่เด็กๆมีขนมหรือของเล่นเยอะๆ เด็กๆเก็บไว้กินคนเดียวหรือเล่นคนเดียวสนุกไหมคะ ถ้าไม่สนุกต้องทำยังไง ต้องรู้จักแบ่งปันขนม แบ่งปันของเล่นให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเรารู้จักแบ่งปัน เพื่อนๆก็จะรักเราใช่ไหมคะ พอเพื่อนๆรักเราแล้ว เพื่อนๆก็จะมาเล่นกับเราบ่อยๆ เด็กๆก็จะมีความสุข สุดท้าย เด็กๆต้องพูดแต่ความจริง ไม่พูดโกหกนะคะ เพราะการพูดโกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ
ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ความซื่อสัตย์เป็นอย่างไร เด็กๆควรปฏิบัติตัว ตามที่คุณครูสอนผู้ปกครองสอนนะคะโตไปจะได้เป็นเด็กดีของสังคม และเป็นที่รักของทุกคนนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้เด็กๆ อย่าลืมทำใบงานมาส่งคุณครูนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า จะมีอะไรแปลกๆ ใหม่ ๆ ให้นักเรียนดู วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ